Read Around คุณผู้ชมคะตอนนี้น้องหนุ่งหนิงคันไม้คันมือนะคะคว้ากล้องไปขอวิชาจากคุณอำนวยพรเรียบร้อยแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะคุณอำนวยพรกำลังสอนวิชาการถ่ายภาพบุคคลอยู่พอดีดิฉันก็ขอตัวก่อนนะคะไปเป็นนางแบบค่ะเกิดจะมีภาพสวยๆเก็บไว้กับเขามั่ง
พี่อำนวยพรคะหนุ่งหนิงขอความรู้เรื่องการถ่ายภาพหน่อยได้ไหม
ครับ ครับทีนี้เราเริ่มต้นตรงนี้ก่อนดีกว่าเริ่มต้นจากการปูพื้นฐานก่อนคือขั้นแรก ก็คือในเรื่องของการทำยังไงให้กล้องเชื่องมือกับเราเรียกทำให้กล้องเชื่อง
อ๋อเป็นภาษากล้องปะคะ
นะครับ ใช่พูดกันง่ายๆถ้าเป็นขั้นที่2ก็จะพูดถึงเรื่องแสงใช่ไหมฮะขั้นที่3เราพูดถึงการจัดองค์ประกอบ
ค่ะ แสง หรือ compose
composition ต่างๆแต่นี้เรามาดูขั้นแรก
ค่ะ ค่ะ
การทำให้กล้องเชื่องเนี่ยเราอาจจะตกใจว่าโอ้โหปุ่มเปิ่มอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
เยอะค่ะ
แต่
งงเลย
พี่จะตีวงให้มันแคบลงมาเหลือแค่2อย่างที่เราจะเรียนรู้คือ1คือเรื่อง การควบคุมรูรับแสง นะฮะอันที่2 การควบคุมความเร็วชัตเตอร์
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สองสิ่งนี้สำคัญอย่างไรบ้าง ภาพที่สวย ภาพที่ดีออกมาเนี่ยมันจะมีอารมณ์ของภาพแค่ไหนมันจะมีมิติมีมุมมองแค่ไหนเนี่ยมันเกิดสองสิ่งนี้ อันนี้เราลองเอาตรงนี้เป็นตุ๊กตา
ตุ๊กตา ค่ะ
ครั้งแรก น้องหนิงตั้งกล้องขึ้นมาเปิดรูรับแสงที่กว้างสุดเลย นะครับกว้างสุดเดี๋ยวพี่ก็จะเปิดกว้างสุด นะครับ กว้างสุด สุด โอเคกว้างสุดละทีนี้เราก็ลองมายืนในพื้นที่ที่เดียวกันนะฮะก็คือพี่จะถ่ายออกไปนะฮะโดยเปิดรูรับแสงกว้างสุด
ค่ะ ค่ะ
เลือก เลนส์ขนาดสัก50มิลปรับไปที่50หน้าเลนส์50มิลครับ ก็คือประมาณนี้โอเคแล้วเราโฟกัสไปที่ตัว ตุ๊กตานะครับลองโฟกัสดู นะครับแล้วก็ได้โฟกัสชัดแล้วเราก็กดชัตเตอร์เลย ปึ๊บออกมาใช่ไหมฮะ โอเค นะครับ พี่ปรับมาที่ F11 F11 น้องหนิงก็ปรับ F11 นะครับที่ F11 จะได้ F11 เท่ากันละจากที่เดิมเราก็เลนช่วงเลนเท่าเดิมแล้วลองถ่ายที่ตัว
วัตถุ
วัตถุหรือตัวตุ๊กตาดูอีกทีหนึ่งครับ ได้ไหมครับโอเค ครับตอนนี้เมื่อกี้เราเรียนรู้พื้นฐานคร่าวๆกันไปละทีนี้เราจะ
ค่ะ
ลองมาถ่ายจริงกันดูบ้าง ตอนนี้แนวที่พี่อยากจะแนะนำน้องหนิงก็คือแนวที่ ใกล้ชีวิตตัวเองมากที่สุด
แนวอะไรคะพี่
คือการถ่ายภาพบุคคล
อ๋อหรือ portrait
นะครับเผื่อเราจะไปถ่ายคุณพ่อคุณแม่เพื่อน
เพื่อนเวลาไปเที่ยว
หรือว่า คนรู้ใจไปเที่ยวอะไรเงี้ยนะฮะตอนนี้พอพี่ลองวัดแสงดูที่ในห้องเนี้ยที่เราจะถ่ายนางแบบเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมวัดออกมาแล้วประมาณแค่15 speed 1/15แน่นอนแล้วถ้าถ่ายฝืนถ่ายออกมาภาพ เบลอ ไหวเราจะทำอย่างไร อันนี้คือแฟลชนะฮะ
ค่ะ
ที่เราจะ ลองใช้กันดูนะครับการใช้แฟลชเนี่ยเราได้ประโยชน์อยู่2อย่างก็คือช่วย speed ให้สูงขึ้นอันที่2ช่วยลบเงาที่เกิด จากใบหน้าของแบบ ก็คือเราสังเกตว่าถ้าเรามีไฟที่ส่องมาที่แบบโดยตรงเนี่ย ในทิศทางที่มุมตั้งตรงกับ แบบเนี่ยจะเกิดเงาที่ขอบตาบ้างที่ใต้คางบ้างนะฮะเราใช้แฟลชตัวนี้เข้าไปช่วยมันก็จะทำให้ลบเงาตรงนั้นไปแต่เราก็ไม่ควรจะปล่อยแฟลชยิงไปที่แบบโดยตรง เราอาจต้องใช้เทคนิคนิดหนึ่งอาจจะใช้วิธีการเบ้าแฟลช เราจะสังเกตว่าแฟลชมันจะกระทบไปที่เพดานแล้วลงมาที่ตัวแบบ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าชัดไม่ชัด
ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องหนงเหน่งสงสัยวันนี้เนี่ยได้เทคนิคการถ่ายภาพจากคุณอำนวยพรไปเยอะเลยละสิ
เยอะมากๆเลยล่ะค่ะพี่ย่อม แต่ว่าหนุ่งหนิงคิดว่านี่เป็นเพียงบางส่วนเองนะคะ จากหนังสือเล่มนี้หนุ่งหนิงคงต้องไปศึกษาเพิ่มเติมอีกหลายเรื่องเลยล่ะค่ะ
และวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณคุณอำนวยพรบุญจำรัดเป็นอย่างมากค่ะที่ได้เกียรติมาพูดคุยนะคะแล้วก็ให้เคล็ดลับในการถ่ายภาพดีๆกับคุณผู้ชมค่ะเราสองคนปิดท้ายรายการด้วยข้อคิดดีๆแล้วก็ภาพสวยๆจากฝีมือคุณอำนวยพรที่เป็นโปสการ์ดอยู่ด้านหลังหนังสือเล่มนี้ค่ะ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการอ่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ